ผมมีถังพลาสติกอยู่หนึ่งใบ ผมจะมา DIY ทำเป็นที่เก็บยา เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมมีถังพลาสติกอยู่หนึ่งใบ ผมจะมา DIY ทำเป็นที่เก็บยา อุปกรณ์ผมก็มี ปืนกาว คัตเตอร์ กรรไกร ปากกาเมจิกนะครับ เราก็เอาไม้บรรทัดเรามาขีด ที่ถังเราแบบนี้ พอเราขีดได้แบบนี้ เราก็ตัดตามที่เราขีดไว้เลย เราก็มาตัดครึ่งหนึ่งที่เราตัดออกมา เราก็มาตัดออกเลย เราตัดขัดออกได้แบบนี้ เราก็มาใส่ในถังเราแบบนี้ ใส่ให้ได้กึ่งกลางของถังเรา เราก็เอาปืนกาวเรามายิงใส่พอเราเอาปืนกาวร้อนเรายิงใส่เข้าไปในถังแบบนี้แล้ว เราก็ทิ้งไว้ให้กาวแห้ง เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะรูเพื่อติดตั้งกันนะครับ เราทำเสร็จได้แบบนี้แล้ว เราก็มาติดตั้งเลย ผมก็เอาสกรูใส่เข้าไปแล้วสองตัว เราก็ติดตั้งไขไปเลยครับ เราก็ยึดให้แน่นพอเรายึดแน่นได้แบบนี้แล้ว เราก็เอายาหม่องเรามาใส่เข้าไป ขวดยาใส่เข้าไป ยาพาราแก้ปวดหัวใส่เข้าไป ซองยา เรียบร้อยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ